สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงลองเล่นเกมใหม่กับผมบารอนี่นะครับสำหรับเกมที่ผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปนี้ก็จะมีชื่อว่า M.A.S.S Builder นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเกมนี้เป็นเกมแนวไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนว Action RPG ที่มีธีมนะครับเป็น แนวหุ่นยนต์นั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้นะน่าจะชอบเกมนี้นะผมว่านะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นแฟนแอนิเมะ Gundam อย่างมากเลยนะครับผมก็เลย ลองโหลดเกมนี้มาดูนะต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมีความพิเศษคือเป็นเกมจากทีมผู้พัฒนาที่มีสัญชาติไทยนะครับผมโดยทีมผู้พัฒนาทีมนี้นะครับมีชื่อว่า Vermilion Digital นั่นเองนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่ได้เสร็จ 100% ครับแต่ว่าก็เท่าที่ดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยน่าจะใกล้มากๆแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็มีการระดมทุนด้วยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้รายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับแล้วก็เว็บที่เขาเปิดระดมทุนอยู่ลงไว้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้าไปดูข้อมูลนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะหรือว่าถ้าอยากสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของเกมนะครับก็ลองเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของเกมที่ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับน่าจะมี ทางทีมงานมาตอบนะครับผมเป็นคนไทยด้วยนะและสำหรับตัวเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัว demo นะที่สามารถโหลดได้ฟรีนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดมาได้ฟรีๆเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บสำหรับโหลดไว้ให้ที่ description เช่นกันนะครับ โอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับมีระบบอะไรเด่นๆบ้างนะก็ new game ไปเลยฮะเขาบอกว่าจะ สร้าง save ใหม่ไหม ก็จัดไปฮะ คือผมได้กดเข้าไปลองคร่าวๆแล้วนะครับดูคร่าวๆแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงนะมันก็เลยมี save เดิมของผมอยู่นะก็ไม่เป็นไรฮะเริ่มใหม่ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ สำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนคำกล่าวนะครับบทนำก่อนเริ่มเกมนะก็แปลได้คร่าวๆประมาณว่า ในอนาคตนะครับมนุษยชาติเนี่ยจะต้องเจอกับพวก สัตว์ประหลาดนะครับแล้วก็จะเกิดสงครามกันอะไรประมาณนี้มนุษย์ก็เลยต้องสร้างเจ้าหุ่นตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ต่อกรกับพวกปีศาจเหล่านั้นเองนะ chapter ที่1ครับชื่อ chapter ว่า Uprising นะครับผม นี่เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะในเกมนี้นั่นเองครับรู้สึกว่าจะเป็นโอเปอเรเตอร์ของตัวเรานะ ก็คือคนที่คอยมาบอกข้อมูลอะไรต่างๆกับเรานะครับ ชื่อว่าเรน่านั่นเองนะ โอเคต่อมาครับเขาก็จะให้เราใส่ชื่อบริษัท ทหารรับจ้างของเรานะเราก็ใส่ชื่อตามที่เราอยากใส่เลยนะครับผมก็จะขอใส่เป็นเดี๋ยวภาษาอะไรวะเนี่ย Baronny อะไรดีอะ Corporation แล้วกันนะ ก็เป็น Baronny Corp นะครับแล้วก็ จุดโอเค เหมือนจะไม่ได้น่าจะเป็นที่จุดนะ ใส่จุดไม่น่าได้นะครับได้ละ เอาละครับเราก็จะเข้ามาในหน้าเมนูหลักของตัวเกมแล้วนะ ไม่เชิงเมนูหลักอาจจะเป็นเขาเรียกว่าหน้า ปรับแต่งหุ่นนะครับบอกเลยว่ากราฟิกโมเดลของตัวละครนะครับ detail โมเดลของตัวละครเนี่ยคมสุดๆเลยนะครับสำหรับด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีเมนู frame นะครับผมซึ่งในตัว demo นี้ยังไม่เปิดให้ลองเข้าไปใช้นะครับ armor ล่ะ armor ใช้ได้นะครับ โอ้โห อย่าบอกนะว่าไอ้แถบข้างบนคือ สิ่งที่เราสามารถปรับแต่งเจ้าหุ่นตัวนี้ได้นะครับมาดูกันคร่าวๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างมีสีนะครับของตัวหุ่นนะไม่แน่ใจว่าจะปรับยังไงนะครับอ๋อเราต้องกดที่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับตามเลขพวกนี้ใช่ไหม ส่วนนี้ก็คืออ๋อเป็นความสูงของหุ่นครับแล้วก็ความกว้างของ ส่วนต่างๆนะครับเราสามารถปรับได้นะ ความยาวของขาอะไรอย่างนี้นะครับปรับได้หมดนะเดี๋ยวเรามาลองกดปรับดูบ้างนะครับโอ้มีค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วต้องบอกเลยว่าพวกนี้เนี่ยน่าจะยังไม่หมดด้วยนะครับในตัว demo ตัวนี้เนี่ยเขาเปิดให้ปรับแค่นี้นะแต่ตัวเกมเต็มเนี่ยผมว่าน่าจะมีอีกเยอะเลยนะครับและแบบดูส่วนต่างๆนะครับที่เราสามารถปรับได้เนี่ยเยอะจริงๆเลยนะน่าจะประมาณ 90% ของตัวหุ่นเลยนะครับที่เราสามารถปรับแต่งได้นะโอ้โหนี่เป็นแพ็คหลังฮะอลังการงานสร้างมากๆเลยนะ มาดูในเรื่องของการแต่งสีกันบ้างนะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ paint เนาะทีนี้เนี่ยเราสามารถแต่งสีในส่วนต่างๆได้นะครับโดยการจิ้มที่เลขเหล่านี้นะครับสังเกตง่ายว่าถ้าเราชี้ที่เลขส่วนไหนแล้วมันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยคือเราจะแต่งกำลังจะแต่งสีส่วนนั้นนะครับโอเคแล้วเราก็มาเลือกที่ select style นะครับมันก็จะมีสีให้เลือกนะ โอเคผมจะลองเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับสีฟ้าแล้วก็มาดูส่วนนี้ฮะส่วนเลข4นะครับเดี๋ยวเราติ๊กเลข1ออกก่อนนะไม่งั้นมันจะทาสีทั้ง2ส่วนนะครับส่วนเลข4เนี่ยผมจะเอาเป็นสีแดงแล้วกันบอกเลยว่า นอกจากเราจะปรับส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ได้แล้วนะครับ เรายังสามารถลงสีส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ได้อีกเยอะเลยนะครับผมบอกเลยว่าเยี่ยมจริงนะครับ ต่อมาในเรื่องของ decal นะครับน่าจะเป็นพวกแบบภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเดีย จะเรียกว่าสติกเกอร์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ก็มีให้ปรับเช่นกันนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปปรับส่วนต่างๆนะครับของเจ้าหุ่นตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่าผมปรับอะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบเร่งเวลาให้ดูแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับไปกันเลยฮะ โอเคครับผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับที่ผมนั่งปรับมาก็เกือบ5 นาทีเลยนะอ่ะต่อไปฮะเดี๋ยวเราไปลงสีกันนะครับ ลงสีเรียบร้อยแล้วครับผม คุ้นๆแม่สีแบบนี้ อ่ะบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยใช้สีนะครับจาก Gundam ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟน Gundam เนี่ยอยากให้ลองเดาดูว่าผมเนี่ยเอาการลงสีแบบนี้นะครับมาจาก Gundam ตัวไหนเนาะซึ่งผมก็ตกใจนะลงสีออกมามันคล้ายกับ Gundam มากๆเลยนะครับถึงหน้าตามันจะไม่คล้ายก็ตามเนาะ เราไปดูในส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับก็คือ Weapon นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะให้เราปรับอะไรเกี่ยวกับอาวุธบ้างนะครับ อ่ะผมเข้าใจแล้วมันมีอาวุธอยู่ 5 ประเภทนะครับ Close Combat Bullet Shooter Energy Shooter นะครับแล้วก็ Bullet Launcher นะครับผมสุดท้ายก็ Energy Launcher นั่นเองนะ ที่สำคัญครับเราสามารถปรับแต่งตัวหน้าตาของอาวุธที่เราจะใช้ได้อีกด้วยนะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับนอกจากแต่งตัวหุ่นยนต์ได้แล้วเนี่ยเราสามารถแต่งอาวุธได้อีกนะและแน่นอนครับเรายังแต่งสีได้อีกนะครับให้เข้ากับตัวหุ่นยนต์นะสุดยอดจริงฮะต่อมาครับผมเราสามารถแต่งตัว เขาเรียกว่าใบ เป็นใบดาบก็ยังได้ครับผมอะไรมันจะครบเครื่องขนาดนี้แต่งเป็นค้อนยังได้เลยนะเอาดาบออกนะครับกลายเป็น ลูกตุ้มนะครับกลายเป็นสว่านก็ได้นะโอ้โหสุดยอด เฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดีเจ๋งดีคือให้อิสระในการแต่งตัวละครได้เยอะมากๆนะครับเอาเป็นดาบสั้นหรือเป็นมีดก็ได้นะ ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมก็ขอข้ามไปแล้วกันเนาะเรามาดูที่จูนนิ่งกันบ้างนะครับ อ๋อโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลยอ๋อเป็น status ของหุ่นยนต์นะครับ ก็จะมีพวกความแข็งแกร่งนะครับน่าจะเป็นเลือดนะมีพละกำลังความแม่นยำนะครับเกราะแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกพลังโจมตีนะครับของในส่วนของอาวุธต่างๆเนาะโอ้ข้างล่างมีบอกน้ำหนักของหุ่นด้วยนะครับ ส่วนด้านขวานี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนเป็น part แต่ง part เสริมนะครับในการแต่งอุปกรณ์นะถ้าเราใส่ part พวกนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มค่า status ของหุ่นยนต์ได้นะครับแต่รู้สึกว่า เขาจะยังไม่เปิดให้เราใช้หรือเปล่าเพราะว่ากดไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับต้องไปปลดล็อก part มาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะใช้ได้เนาะ ต่อมาเรามาดูที่ development กันบ้างนะครับ มันคือ skill หรือเปล่าเป็น skill ติดตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อผมเข้าใจแล้วครับพวกนี้ก็คือ part นั่นเองนะที่เราจะเอาไปติดใน ส่วนของ tuning เมื่อกี้นะ โอเคผมจะกด up ไปให้หมดเลยนะครับจริงๆเนี่ยเขาให้ใช้เครดิตนะครับหรือเงินในการอัพนะเงินพวกนี้เนี่ยน่าจะหาได้จากการเล่นตามด่านต่างๆนะครับผมแต่นี่เนื่องจากมันเป็น demo นะเราก็เลยสามารถอัพได้โอ้โหแล้วดูดิ มีให้อัพแบบโอ้โหเยอะแบบเยอะมากเยอะมากๆเลยนะครับผมอัพกันแบบเพลินเลยนะแต่เราคงต้องปลดล็อกกันนานเลยนะครับเราก็กลับมาที่ tuning ตรงนี้ฮะ ถ้าเดาไม่ผิดนี่ครับผมมันจะปลดล็อกให้เราสามารถใส่อุปกรณ์ที่เราปลดล็อกมาจากโหมดเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ ดูที่ค่า status ของตัวหุ่นนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะตามอุปกรณ์ต่างๆที่เราติดเข้าไปนะครับโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไหนที่เป็นสีเขียวๆนะครับผมก็ติดไปหมดเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดีง่ายดีโอเคมาดูที่โหมดต่อมาครับ mission นี่น่าจะเป็นการเล่นภารกิจนะครับมี multiplayer ด้วยฮัลโหล ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยแต่แน่นอนครับว่ายังเล่นไม่ได้ครับในเวอร์ชัน demo นี้นะ ส่วน photograph นี่น่าจะเป็นโหมดถ่ายรูปก็ยังใช้ไม่ได้เช่นกันนะครับผม โอเคไม่น่าจะมีอะไรละเราไปเริ่มที่ mission กันเลยฮะ โอเคภารกิจแรกเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าให้เราไปฝึกซ้อมใช่ไหม ชัดเจนครับ Training Mission นะครับผมฝึกซ้อมการบังคับตัวหุ่นยนต์ตัวนี้เนาะ มาดูที่ความยากง่ายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ระดับนะครับ Easy Normal Hard แล้วก็ Very Hard นั่นเองนะแต่เหมือนเขาบอกว่าใน demo ตัวนี้นะครับไม่สามารถปรับความยากง่ายได้นะ เราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
Mission start.
บอกเลยว่าหุ่นที่ผมแต่งมาเนี่ยเท่มากเลยนะมันดูเหมือน Gundam จริงๆ <laughs> ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฝึกซ้อมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะขอข้ามตอนฝึกซ้อมไปเลยนะเขาน่าจะแบบให้กดปุ่มนั้นปุ่มนี้นะครับก็อาจจะน่าเบื่อนะเดี๋ยวเราไปรอเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะเอาละครับผมเมื่อผ่านด่านฝึกมาเนี่ยก็จะมีภารกิจจริงๆให้เราเล่นแล้วนะครับก็จัดไปเลยฮะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ามีฉากออกตัว เช็ดโด <laughs> โคตรเท่บอกเลย เฮ้ยเท่จริงเท่จริงฉากนี้ มาครับผมมาดู
Mission start.
gameplay เลยว่า gameplay ของเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับนี่ใช่ไหมพวกเอเลี่ยนที่มาบุกโลกตามเนื้อเรื่องนะเราจะลองใช้ปืนยิงก่อนฮะ ตอนนี้ผมใช้เมาส์กับ คีย์บอร์ดนะครับในการบังคับเนาะ จริงๆเกมนี้ก็ support จอยด้วยนะครับแต่ว่าโอ๊ยเดี๋ยวโดนตีรัวๆเลย แต่ผมคิดว่าเมาส์กับคีย์บอร์ดน่าจะบังคับง่ายกว่าเนาะ ตาย แม่เสียดายเราน่าจะ ลงสีอาวุธมาด้วยนะจริงๆเนี่ยเขาให้ลงสีอาวุธได้นะครับ ผมไม่ได้ลงมาไงแค่ลงสีตัวหุ่นเนี่ยก็เสียเวลาไปเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าลงสีอาวุธด้วยเนี่ยมันจะได้เข้ากับตัวหุ่นมากๆเลยนะ โอเคกระสุนหมดไม่เป็นไร เราใช้ดาบฟันก็ได้ครับ ตาย แล้วเราก็ต้องไป ไป ตรวจสอบนะครับเสาวิทยุนะ กด F เพื่อตรวจสอบ เรียบร้อยครับ งานหมูหมูฮะ ต่อไปก็ไปจุดต่อไปครับ ด้านขวาล่างนะครับเป็น minimap เนาะส่วนด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นสถานะของ หุ่นยนต์เรานะครับพวกเลือดกระสุนที่เราเหลืออยู่อะไรประมาณนี้เนาะ โหปืน โคตรโหดไม่ต้องใช้ดาบแล้วมั้งจังหวะเนี้ยคือดาบมันก็แรงนะแต่ว่าผมว่าปืนมันรัวกว่านะครับ เฮ้ยศัตรูเยอะแบบนี้ เดี๋ยวผมลงอันติฮะมีอันติด้วยนะ นี่ไงจัดไป วืด <laughs> โดนตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่งเราสามารถใช้ เขาเรียกว่าอะไร Rocket Launcher นะครับเขาเรียกในเกมนี้เขาเรียกอะไรจำไม่ได้ละ ที่อยู่ติดอยู่ตรงไหล่นะครับผม โดยการกดตัว E นะ มันจะยิงแบบเป็นอาวุธที่รุนแรงมากๆนะครับแต่ว่าก็เล็งยากพอสมควรนะ ส่วนไอเทมพวกนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเก็บไปเพื่ออะไรนะครับแต่ว่ามันก็มีพวกกระสุนด้วยนะ ถ้าเรายิงปืนไปเรื่อยๆเนี่ยกระสุนของเราก็จะหมดนะครับ โอเคเราก็ทำภารกิจ ตรวจสอบ หอวิทยุต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับครบ3จุดละ ไปจุดต่อไปเลยฮะ เหมือนว่าตัวละคร เขาจะเรียกเราว่า commander นะคือยังไงคือเราไม่ใช่ pilot ของหุ่นยนต์ตัวนี้เหรอ โอ้โอ ตรวจจับสัญญาณได้ครับอุ้ยบอสแน่เลยขึ้นแบบนี้ นี่ไง ตัวนี้บอสหรือเปล่าไม่ใช่บอสนี่หว่า มันตายง่ายไปฮะ น่าจะเป็นฝูงศัตรูหรือเปล่า แต่ยังไม่ใช่บอสนะครับ โอ้นี่ไงไอตัวใหญ่ๆนี่แน่เลยเป็นบอส ไปละไปละ เอาอันตีไปกิน สะใจโคตร เฮ้ยเยอะเยอะเดี๋ยวก่อน ชักเยอะชักเยอะไปละ ถ้าเราโดนโจมตีนะครับ เราจะมีเกราะอยู่นะสีฟ้านะครับ ด้านซ้ายล่างนะ เลือดเราเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับศัตรูเนี่ยจะตีโดนเกราะเราก่อนนะ มันค่อยเข้าเลือดนะครับ ตายหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายครับ3หัว เซเบลัสหรือเปล่าเนี่ย อันตีไปกิน ตูม ตายจะเหลือเหรอ โหดจัดบอกเลยดงดาวเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วครับใช้ปืนอย่างเดียวเนี่ย OP มากนะครับ แต่ที่ผมเห็นจากการเล่นครั้งนี้นะผมยังคิดว่าการเคลื่อนไหวของตัวหุ่นเราเนี่ยมันยังดูแบบแข็งๆอยู่นะเอาจริงเอาจริง โอ้แล้วฉากจบเป็นท่าวิ่งแบบนี้เท่ดีจริงๆโอเคครับก็จะเป็นสรุปผลนะครับสรุปเวลาสรุป point ที่เราได้นะ แล้วก็เงินนะครับที่เราได้ไอเทมที่เราเก็บมาด้วยนะครับ อ่ะก็สำหรับตัว demo นะครับผมก็น่าจะเล่นได้เพียงแค่นี้นะก็คือ mission ฝึกนะครับ mission ที่ 1 แล้วก็ mission ที่ 2 ก็คือไอ้ mission ที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้เนาะผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตัว gameplay ของเกมนี้เนี่ยเป็นแนวประมาณไหนนะครับผม เอาละผมการลองเล่นเกม M.A.S.S Builder ของผมในคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะเราเนี่ยก็จะเห็นระบบต่างๆนะครับระบบหลักๆต่างๆที่เกมนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราได้เล่นกันแล้วนะ จุดเด่นเลยนะที่ผมเห็นคือระบบการแต่งตัวหุ่นยนต์นะครับคือมันค่อนข้างฟรีมากๆเลยนะเราสามารถแต่งอุปกรณ์นะครับแต่งชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ได้เกิน 90% ของตัวหุ่นเลยนะแล้วก็ยังมีแต่งสีอีกนะครับผมใครที่ชอบหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็การแต่งหุ่นยนต์เนี่ยผมบอกเลยว่านี่แหละคือสวรรค์ของคุณเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆระบบนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้เปิดให้เราได้ลองใน demo ตัวนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับระบบที่น่าสนใจหลักๆที่ผมเห็นเลยคือ Multiplayer ครับอยากรู้จริงๆว่า Multiplayer ของเกมนี้จะเป็นยังไงนะยังไงเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็คือทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าจะปล่อยตัว Early Access ออกมาให้เราได้ลองเล่นกันนะครับสำหรับเกมนี้ลงในแพลตฟอร์มไหนบ้างนะครับแน่นอนว่าอยู่ใน PC คอนโซลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะยังไงก็ตามครับผมจะตั้งหน้าตั้งตารอเกมนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมบารอนนี่ขอตัวลาไปก่อนครับบายฮะ